จ่ายค่า overtime
อ๋อไม่มีครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราต้องทำครับ ใช่ไม่มีไม่มีค่า โอ ที ให้กับเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะเก็บประสบการณ์ไปพอดีเพิ่งได้ไปบรรยายให้กับ เอ เอ ซี พี อ่ะใครเคยทำประกันไหม ของอยุธยาอาริยัน ซี พี อ่ะครับนั่นแหละเพิ่งไปบรรยายให้เขามานะครับเรื่อง call center เรื่องของเซลล์ครับ โอเคนะเข้าสู่เรื่องวันนี้นะครับก็เผอิญว่าเมื่อช่วงวันสองวันได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสคุยกับสมาชิกท่านหนึ่งที่ไม่ใช่ของบริษัทนี้นะครับเขารู้ว่าเราทำหน้าที่เป็นวิทยากรอยู่เคยอยู่ที่เนเจอร์โนวา ก็เผอิญว่าเป็นแม่ของเพื่อนนี่แหละนะครับเขาเลยเข้ามาคุยเรื่องของพวกเขาเป็นมะเร็งนะครับเป็นมะเร็งเต้านมอยู่นะครับเขาอยากรู้ว่าเออเป็นยังไงจะมีอะไรทานได้ไหมนะครับเนี่ยเขากลัวว่าเดี๋ยวเชื้อมันจะสะสมและกลายเป็นมะเร็งขั้นสองขั้นสามไป นะครับเขาเองเขากลัวหมอ เขาก็เสียดายเงินนะครับผมเลยคุยเรื่องของ บี โพลิส ให้เขาฟังก็เลยกล่าวว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้เรามาคุย บี โพลิส ดีกว่าเพราะว่าวันนี้เรามีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่ผมอาจจะยังไม่เคยพูดให้สมาชิกฟัง นะครับก็เลยได้มีโอกาสไปคุยกับแพทย์หญิงท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการอยู่ที่เชียงราย แพทย์หญิงพันพันลินีหรือพันพันนีผมจำไม่ได้แล้วนะครับท่านเป็นผู้วิจัยนะครับทำวิจัยเกี่ยวเรื่องของสารสกัดจากรังผึ้งโดยตรงเลย นะครับกลายเป็นทำให้ผมรู้ที่สิ่งบางอย่างที่คิดว่าเออมันใช่มันใช่สิ่งที่เราควรจะรู้ไงนะครับเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาเราบอกว่าเวลาเราขายอาหารเสริมเนี่ยท้องตลาด เอ็ม แอล เอ็ม อาหารเสริมเยอะไหมเยอะเดินไปไหนฉันก็มีเดินไปไหนฉันก็มีนะครับบิ๊กซี เอ็ม แอล เอ็ม เต็มเลย อันนี้ไม่ได้พูดถึงบริษัทไหนนะพูดถึงโดยรวมนะฮะ เยอะแยะรัชดาก็เพียบถูกไหมครับแต่วันนี้นะครับเรามีอาหารเสริมของเราถ้าเราสามารถจับประเด็นได้ว่าอาหารเสริมของเราที่เราจะขายเนี่ยจุดเด่นอยู่ไหนประโยชน์อยู่ไหน value อยู่ไหนแค่นั้นพอ ผมไม่พูดถึงราคานะถูกไหมครับราคามันแค่ตัวรอง คุณอย่าเอาราคานำไปขายของนะเพราะผมย้ำหลายครั้งแล้วว่าถ้าคุณเอาราคาเอาราคานำไปขายของคุณจะได้ลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้าจริงๆนะครับเพราะลูกค้าจริงๆคือลูกค้าที่กินแล้วต้องเห็นผลแล้วกลุ่มคนพวกนี้พอเห็นผลเสร็จปุ๊บราคาไม่เกี่ยง ขอให้เห็นผลจริงเถอะฉันไม่เกี่ยง นะครับผมก็ไปขายอาร์ติโชก ให้กับท่านท่านรองโจ้นะครับท่านเป็นรองกรรมการของแบงก์ เอส เอ็ม อี นะครับที่ตรงซอยอารีนะครับ ท่านซื้ออาร์ติโชกโอเคท่านก็เป็นรองกรรมการก็เงินเดือนเยอะในระดับหนึ่งเลเวลหนึ่งแต่ท่านบอกว่าท่านมาซื้อซื้อของนะครับผมชอบหนึ่งท่านบอกว่าจะแพงกี่หมื่นกี่แสนท่านไม่ว่าแต่ขอให้ซื้อมาแล้วมันมีประโยชน์มากกว่าราคาที่ท่านซื้อกระเป๋าหลุยกระเป๋าพวกแอร์เมดอะไรท่านไม่เคยซื้อเลยนะครับ ท่านบอกไร้ประโยชน์ จริงๆนี่กำลังใช้ซื้อเครื่องกรองน้ำอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะซื้อหรือเปล่านะครับพอดีว่ามีโอกาสได้คุยแล้วรู้สึกว่าท่านมีมุมมองที่ดีในการกินเรื่องของอาหารเสริมท่านก็กินอยู่นะครับแต่ไม่เคยกินของเรานะครับซึ่งผมก็เลยเอาอาร์ติโชกเนี่ยไปให้ท่านกินดู นะครับท่านก็รู้สึกว่าเออผ่านไปสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับท่านรู้สึกว่าเออกินแล้วเนี่ยอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าท่านก็ไม่รู้นะครับท่านบอกรู้สึกว่าท่านนอนหลับได้ง่ายขึ้น นอนหลับได้ง่ายขึ้นเพราะหมายคนคนเป็นถึงรองกรรมการแบงก์เนี่ย ถูกไหมฮะทำงานเครียดทั้งวันอ่ะ มีเรื่องนู่นเรื่องนี่ไหนจะประชุมไหนจะ report ถูกไหมฮะเขาบอกว่าขอนอนหลับได้ง่ายขึ้นหลังจากกินในช่วงมาสองอาทิตย์เขาเลยสนใจนะครับว่าจะขอซื้อต่อซื้อต่อต้องกินเท่าไหร่ยังไงก็เลยไปนั่งคุยกับท่านวันนั้น นะครับ ก็เลยวันนี้ว่าจะคุยเรื่องของ บี โพลิส ให้ฟังดูนะครับว่าเออ บี โพลิส จริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างถูกไหมฮะเพราะว่า บี โพลิส อย่าลืมนะครับสารสกัดจากรังผึ้งเนี่ย นะครับมันมีน้อยรายมากนะครับน้อยรายมากแต่ทุกวันนี้เนี่ย เอ็ม แอล เอ็ม มีเยอะแต่มีน้อยรายนะครับที่จะเอาวัตถุดิบ นะครับที่นำเข้าจากประเทศที่ขึ้นชื่อว่าได้เป็นประเทศที่สกัด สกัดเลยนะครับผึ้งที่ดีที่สุดในโลกได้นะวันนี้เรามา refresh นะครับข้อมูลไหนที่เราอาจจะลืมไปก็สอบถามได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้ผมคงใช้เวลาไม่เยอะเนื่องจากว่าวันนี้เรามีงานกิจกรรม Happy Birthday นะครับเดี๋ยวจะกินเวลาท่านสมาชิกด้วยเผื่อว่าเดี๋ยวฉันเลิกจากโนวาฉันต้องไปที่อื่นต่อเดี๋ยวไปไม่ทัน เดี๋ยวไปกินขนมไม่ทันเดี๋ยวเอาของรางวัลไม่ทัน นะครับอันนี้ผมพูดโดยรวมผมไม่ว่าใครนะ ไม่รู้เหมือนกันก็เห็นปกติเลิกงานเสร็จเอาไปเลยไปไปเลยเดี๋ยวไปไปไม่ทัน ก็งงไปไหนกัน บางทีก็ไม่เห็นอยู่นู่น อาคารพร้อมพัน ตรงปากทางลาดพร้าว ของบริษัทไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน อ๋อนมใช่ไหม อ๋อถ้านมนั้นผมไม่ว่าครับ อ๋อนม ที ที เอฟ เหรออ๋อโอเคโอเค ของเราก็มีนมนะครับนมอะไร ไม่ใช่ นมอะไร <laughs> อ้าวโอเคเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวบีไม่จบสักทีนะครับอ้าวบีโพลิสใครไม่เคยเห็นกล่องบ้าง นั่นไงกล่องเบลเลอร์ เดี๋ยวนี้จะขอนะข้างในเนี่ย มีประมาณหกร้อยเม็ด เอากล่องเลยนะหกร้อยเม็ดรางวัลที่หนึ่งวันนี้นะโอเค ผมชอบนะกล่องสวยมากเลยอ่ะบีโพลิสนะครับ ทำไมใช้ชื่อบีโพลิสน่ะ บีพึ่ง แล้วไงต่อครับ อ๋อ S เหรอ โทษทีครับ ช่วงนี้เรียนภาษาอังกฤษเยอะ เพราะว่าเขาบังคับให้เรียนครับ ตอนถ้าหลังจาก train เสร็จแล้วชั่วโมงหนึ่งเขาจะมีครูสอนภาษาอังกฤษเข้ามาสอนครับ เพราะว่าตอนนี้ที่บริษัทเขาจะทำระบบเป็นตัว ซี โอ พี ซี ที่เป็นอยู่เหนือกว่า ไอ เอส โอ เรารู้จัก ไอ เอส โอ นะแต่ที่นี่เขาปรับเป็น ซี โอ พี ซี แล้วครับ เป็นระบบใหม่ที่มีมาตรฐาน เลยต้องเป็นคือพูดง่ายระบบนี้ถ้าใช้ปุ๊บเนี่ย คนในองค์กรต้องสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ประมาณ สามสิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะโอเคขอโทษทีวันนี้จำสับสน ขอโทษทีขอโทษทีอย่าไปซีเรียสกับมันแหมแค่ตัวเดียวคอยจับผิดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจับผิดบ้างเลยก่อนอ่ะ B Police B แปลว่าผึ้ง Police แปลว่า Police แปลว่า ตำรวจไงเมื่อกี้บอกอะไรกัน แม่นัทการบอกอะไรครับ แม่บอกว่าอะไรเมื่อกี้ ตำรวจผึ้งหรือผึ้งตำรวจตำรวจมีหน้าที่คอยปราบปรามถูกไหมนะครับ บี โพลิส ที่เรารู้นะครับใน ingredient มันเป็นอาหารเสริมตัวเดียวเลย ตัวเดียวในของอาหารเสริม Naturnova ที่อะไรครับ ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเลย อ่าตอบถูกให้หนึ่งรางวัล เป็นอาหารเสริมตัวเดียวที่ไม่เหมือนกับอาหารเสริมของ Naturnova ทุกทุกยี่ห้อ เคยพูดแล้ว
กาว
อ่ะ มันต่างจากอาหารเสริมตัวอื่นยังไง มันเป็นตัวเดียวเลยนะครับ ตัวเดียวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเลยจริงๆ
กาว
ยังไม่ใช่คำตอบครับ ยังไม่ใช่คำตอบครับ มันเป็นตัวเดียวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะครับ
ลายเชื้อราเชื้อแบค
ไม่ใช่ครับ เอาสิ เอาสิ ไหนใครบอกผมเมื่อกี้เขียนผิดตัว S อ่าตอบผมเลย <laughs> เห็นป่ะ มองมุมแค่นี้เรามองข้ามไปได้ไง
ป้องกันการติดเชื้อ
มันเปรียบเทียบกับอาหารเสริมตัวอื่นได้ เพราะอาหารเสริมเนี่ย ตัวอื่นเนี่ย มันต้องมีพวกตัวเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันนะครับ แต่บีโพลิสมันไม่เหมือนตัวอื่น เพราะอะไร โอ้โหมีใบเยอะแล้วนะ มีใบเยอะแล้วเนี่ย เพราะอะไร ตอบถูกไปหนึ่งรางวัลเลย เอาเร็ว ให้ เอามาเลยนี่ แอบขโมยของบริษัทมา โดนจับเป่า พอดีเพิ่งบรรยายเสร็จเมื่อวานแล้วมัน เบิกมาเกินครับผมคิดว่าเฮ้ยเอามาฝากสมาชิกที่นี่ดีกว่า อ่าอยู่นี้ครับไม่บอกว่าอะไร
ช่วยยับยั้ง
ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวกับ คุณประโยชน์ของมัน แต่มันเป็นตัวเดียวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ถูกต้องวัตถุดิบเอาตบมือให้อาจารย์อมรศักดิ์หน่อยโอ้ยเก่งมากครับ โอ้นี่เสียงตบมือเหรอเนี่ย อาตบมืออีกครั้งหนึงให้อาจารย์อมรศักดิ์หน่อยเก่งมากนะครับ แหมพูดถึงเสียงตบมือนะที่นี่ตบมือกันน้อยมากนะ เหมือนตอนรับรางวัลอ่ะฉันไม่ได้ฉันก็ไม่ตบมือ เพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบตัวเดียวคือเห็นไหมหลังกล่อง หลังกล่องอาหารเสริมแต่ตัวจะมีกี่วัตถุดิบครับเพียบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแต่ในบีโพลิสมีแค่ หนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นคืออะไรครับ
โพโพโพลิส
พันกาว
ไม่ใช่ทางกาโพโพลิส
คือคำตอบผมอยากให้บอกว่าเพราะว่ามันมี ingredient หรือวัตถุดิบแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็น ingredient แบบ active โดยตรงเลย ซึ่งถ้าเป็นตัวอื่นกาเซงโกก็มีกระเทียมแปะก๊วยโสมคาเซงกูดหนึ่งสองสามสี่ ฟีมาใช้ไว้เกือบสิบสอง สิบสามตัวถูกไหมฮะแต่ของเราตัวเดียวล้วนๆเพราะเรามั่นใจว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่า Amazing ของธรรมชาติจริงๆ เพราะบีโพลิสผมเคยบอกแล้วว่ามันเป็นตัวเดียวที่สามารถ cover หมดเลยนะดูแลควบคุมเกี่ยวเรื่องของภายในร่างกายเราหมด นะครับอ่าเรารู้แล้วนะครับว่า บี โพลิส มันเป็นวัตถุดิบตัวเดียวในของอาหารเสริมเรานะครับแต่คราวนี้ว่าทำไม Naturnova หรือเกเตอร์ฟาร์มามั่นใจเหลือเกินว่าให้มันเป็นแค่วัตถุตัวเดียวแล้วมันจะดูแลเราได้หรอ ทั้งที่ตัวอื่นกินเนี่ยต้องมีตัวนี้คอยเสริมกิน คิว เท็น ก็ต้องมีวิตามินอีคอยเสริมถูกไหมฮะกินกลูตาไทโอนก็ต้องมีพวกอะไรล่ะอ่าคอลลาเจนคอยเสริมอีกมีมีมีวิตซีคอยเสริมอีกแต่ตรงนี้ไม่มีเลยมีตัวเดียว ถูกไหมฮะ อ่าคราวนี้เรามาดู ตัวเดียวแต่ถือว่าแจ๋วมากๆนะครับ บีโพลิสนะครับขอทวนข้อมูลกันนะที่เรารู้กันมันช่วยอะไรบ้างครับ หนึ่ง สอง สามมีอยู่สามข้อที่เรารู้นะ
ยับยั้งเชื้อรา
ยับยั้งเชื้อรา
ต่อต้านเชื้อราอ่ะ
ไวรัส
ต่อต้านผมเขียนต่อต่อนะต่อต่อเชื้อ ไวรัส แล้วก็ ต่อต่อเชื้อ
แบคทีเรีย
แบคทีเรีย คิดว่ามีมากกว่านี้ไหมครับ
ป้องกันมะเร็ง มะเร็งเจ็ดชนิด
ต่อต่อ ไม่ใช่ตดตดนะต่อต่อคือต่อต้าน ต่อต้าน สารที่ก่อ
ก่อมะเร็ง
เกิดมะเร็ง มีอีกไหมครับ ต่อต่อเลยครับ เรารู้ว่าเฮ้ยมันต่อต้านไวรัสว่ามันต่อต้านเชื้อรามันต่อต้านแบคทีเรียและมันต่อต้านสารก่อเกิดมะเร็ง และมันต่อต้านอะไรครับ
ต่อต้านคออักเสบได้ไหม
ต่อ อาม่าพูดผมผมผมหลงทางเลยเนี่ยเห็นไหมครับผมหลงทางเลย
อ้าว
จะบอกว่า
คอมันเจ็บคอเองอ่ะแล้วมันอักเสบก็ต่อต้านได้นี่หว่า
อ่าโอเคไม่เถียงฮะน้องไม่เถียง ของอาม่ามันอยู่ในนี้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 นะครับเอาเมนหลักมันผมเอาเมนหลัก ต่อต่อตัวนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับ บี โพลิส โดยตรง มันเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับถ้าไม่มีไอ้ต่อต่อตรงนี้นะครับ บี โพลิส จะไม่สามารถดูแลเรื่องของต่อต้านไวรัสต่อต้านเชื้อราต่อต้านพวกเชื้อแบคทีเรียได้
ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อ
ไม่ใช่ครับต่อต้านอะไรครับ
อนุมูลอิสระ
ถูกต้องครับ เก่งมาก ต่อต้านอนุมูลอิสระหรือที่เราเรียกว่าอะไรครับ antioxidation ถูกไหมครับเอาภาษาชาวบ้านนะว่าต่อต้านอนุมูลอิสระ จริงๆนะครับ บี โพลิส นะครับเมื่อก่อนผมบอกว่ามีอยู่สามต่อพันคือต่อต้านเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรีย นะครับอันนี้เกี่ยวเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดที่เกี่ยวพวกเชื้อราแบบเป็นกากเกลื้อนโรคเอดส์โรคเป็นไข้หวัดนะครับหรือโรคต่างๆอาจจะเป็นปอดบวมอะไรเกิดจากเชื้อไวรัสหมดเลยนะครับแต่คราวนี้ไอ้ต่อต้านสารก่อเกิดมะเร็งตัวนี้นะครับการเกิดมะเร็งเรารู้อยู่แล้วว่ามันเกิดจากการที่มีสารนะครับที่เป็นพิษต่อร่างกายเนี่ยเป็นกรดมากเกินไปเนี่ยเข้าอยู่ในร่างกายแล้วเกิดการรวมตัวกันก่อเกิดเป็นมะเร็ง นะครับบีโพลิสก็ทำหน้าที่ในการต่อต้านสารก่อเกิดมะเร็งแต่ สิ่งที่ผมไม่เคยพูดถึงเลยคือสารต่อต้านอนุมูลอิสระ นะครับคุณรู้ไหมว่า บีโพลิสเนี่ย ผมเคยบอกแล้วนะในโบรชัวร์ก็มี บีโพลิสถ้าจะขึ้นชื่อว่าเป็น บี โพลิส หรือพอโพลิสที่ได้จากผึ้งที่สมบูรณ์แบบจริงๆมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เคยบอกไปแล้ว อันนี้ผมลบนะครับห้าตอนนี้นะ มีอะไรบ้างครับ มันจะถึงเป็น บี โพลิส